สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube นะคะ ช่องนี้แชร์เทคนิคการทำช่อง YouTube สายขาวทำตามกฎให้เข้าสู่ระบบและปล่อยให้ระบบดันช่องและดันคลิปของเรา แชร์จากประสบการณ์ตรงที่ทำจริงใช้จริง และเป็นพื้นฐานการทำช่อง YouTube ตามแนวทางทางการตลาดที่ผู้ติวมีความถนัด และก็สามารถถ่ายทอดความรู้ได้นะคะสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านที่อยากสร้างรายได้จากการทำช่อง YouTube แล้วทำยังไงจะให้ช่องเข้าสู่ระบบ วันนี้จะแนะนำฟังก์ชันที่เราต้องใช้และแอปพลิเคชันที่เราต้องใช้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำช่อง YouTube ด้วยอุปกรณ์มือถือนะคะ ก็จะมีความยากนิดนึงต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ มากกว่าคนที่เขามีทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ หรือมีทั้งมือถือหรือโน้ตบุ๊กนะคะ วันก็ต้องขอยอมรับเลยค่ะว่า ใครก็ตามที่ทำช่อง YouTube ด้วยอุปกรณ์มือถือเครื่องเดียว แล้วสามารถผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ไปจนรอดตัวนะคะ ถือว่าเก่งมากค่ะ เพราะว่าส่วนตัวของวันเองนะคะ เป็นคนที่ทำช่อง YouTube โดยใช้มือถือในการถ่ายคลิปค่ะ และใช้ iPad ในการตัดต่อและการตั้งค่าหลังบ้านนะคะสำหรับมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่อยากจะแนะนำวันนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีอุปกรณ์ใด ๆ ก็ตาม คนที่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเขาก็ประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube เยอะแยะค่ะทุกคน อย่าท้อก็พอนะคะ เพียงแต่เราต้องรู้ว่าสำหรับมือใหม่ที่สนใจและกำลังเริ่มต้นจริง ๆนะคะ การเปิดช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ในปัจจุบันจะมีอยู่ 2 เงื่อนไขค่ะ คือ 1. เราต้องเปิดช่องเป็นแบรนด์นะคะสำหรับคนที่ใช้การล็อกอินด้วย Gmail และใช้ YouTube บนแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ใช้ YouTube ดูอยู่แล้ว แต่ไม่เคยทำช่อง YouTube เราจำเป็นต้องรู้ค่ะว่า การเปิดสร้างรายได้ได้ในอนาคตนั่นก็คือการเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาแล้วสร้างให้มันเป็นแบรนด์นะคะ อันดับที่ 2 เมื่อเราสร้างเป็นแบรนด์แล้วเราต้องอัปโหลดคลิปค่ะ และจะต้องมีเงื่อนไขในการเปิดสร้างรายได้ นั่นก็คือถ้ายังไม่ผ่านเงื่อนไขนี้ เราจะยังไม่ได้รับเงินจากการทำช่อง YouTube นะคะ ข้อ 1 ก็คือต้องมีผู้คนกดติดตามหรือยอด Subscribe 1,000 Subscribe ค่ะ ข้อ 2 ก็คือเราจะมีจำเป็นจะต้องมีจำนวนชั่วโมงสะสมสำหรับผู้ดูที่เข้ามาดูคลิปเราสะสมครบ 4,000 ชั่วโมงค่ะ ในระยะเวลา 365 วัน นั่นก็คือจะมีการนับ 365 วัน ครบเมื่อไหร่ได้ 1,000 Subscribe และ 4,000 ชั่วโมงก็เปิดสร้างรายได้ได้เลยนะคะ 365 วันก็คือ 1 ปีโดยประมาณสำหรับบางคนบางช่องอาจจะเปิดสร้างรายได้ได้ก่อนระยะเวลา 1 ปี อันนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้น นี่คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้ เปิดช่อง YouTube เป็นแบรนด์ และ 2 ต้องผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นี่มีผู้กดติดตาม 1,000 Subscribe และ 4,000 ชั่วโมงสะสมการรับชมค่ะ และ 2 สิ่งที่เราต้องรู้ในการเปิดช่อง YouTube นะคะ นั่นก็คือฟังก์ชันต่างๆ หรือการใช้งาน YouTube ค่ะ จะขอแนะนำให้มือใหม่ทุกคนทุกท่านต้องรู้ 3 ฟังก์ชันนี้และต้องใช้งานให้เป็นค่ะ คือ 1 แอปพลิเคชัน YouTube บนมือถือ หรือที่เราเรียกว่าหน้าบ้าน YouTube คนจะเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube เราจะต้องเรียกชื่อฟังก์ชันต่างๆ ให้เข้าใจและเรียกให้ถูกต้องนะคะ เวลาที่มีปัญหาเราถามกูรูหรือผู้รู้ในการทำช่อง YouTube เราจะได้บอกเขาได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ อันนี้เรียกว่าหน้าช่อง YouTube ก็คือแพลตฟอร์ม YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube ที่เราเปิดบนมือถือค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนั้นการใช้งานบนมือถือสามารถรองรับการใช้งานได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ อันดับหนึ่งก็คือการอัปโหลดคลิปปกติ อันดับ 2 ก็คือการอัปโหลด short clip อันดับ 3 ก็คือการโพสต์หน้าชุมชนสำหรับช่องที่สามารถใช้โพสต์หน้าชุมชนได้ก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมาที่มือถือว่าโพสต์นะคะ อันดับ 4 ก็คือ story ก็คือเรื่องราวที่เราสามารถแชร์ได้ เราก็เช็คดูนะคะ เมื่อก่อนกฎของผู้ที่จะใช้ story ได้คือต้องมียอดคนกดติดตาม 10,000 Subscribe ในปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่ากฎเปลี่ยนไปหรือยัง แต่สามารถเช็คได้ที่หน้าช่องของเราเองนะคะ ถ้ามีฟังก์ชันแบบนี้ เรียกว่าเราเปิดสร้างเราสามารถใช้โพสต์และก็ story ได้นะคะ ซึ่ง option ฟังก์ชันที่เห็นดังต่อไปนี้ก็คือเห็นในแอปพลิเคชันบนมือถือ หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่แท็บเล็ต iPad ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ และแอปพลิเคชันเรายังสามารถเข้าไปจัดการคลิปวิดีโอและแก้ไขคลิปวิดีโอบางข้อความ บางฟังก์ชัน บางออปชันที่เราต้องการแก้ไข เดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยค่ะ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ
สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีก่อนการเปิดช่อง YouTube เลยนะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน YouTube ตัวนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเริ่มต้นการเปิดช่อง YouTube เลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ เราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเจอหน้าจอเหมือนกันหมด หน้านี้ที่เปิดเข้ามาแล้ว เราจะเห็นทุกช่องที่ระบบดันขึ้นมา เราเรียกว่าหน้าฟีดหรือหน้าแอป หรือเราเรียกว่าหน้าบ้าน YouTube นะคะ เป็นภาษาที่คนทำช่อง YouTube เรียกกันค่ะ แล้วเราจะเห็นรูปโปรไฟล์อยู่ทางด้านขวามือด้านบน เราคลิกเข้าไปนะคะ ตัววันเองใช้การเปิดช่อง YouTube 1 อีเมล หลายช่องมากๆค่ะ เมื่อเรากดสัญลักษณ์สามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ เราจะเห็นช่องของวันเองนะคะ ขึ้นมา 6 ช่อง แต่ทำจริงๆแค่ 2 ช่อง ก็คือติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ให้เราเลือกคลิกนะคะ ช่องที่เราต้องการจัดการ ถ้าเราอยากจัดการช่องไหน เราแค่มาสลับบัญชีตรงนี้ที่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้จะพาทุกคนไปดูที่มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ตอนนี้รูปโปรไฟล์ทางด้านบนขวามือจะเป็นรูปช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ให้เราคลิกเข้ามานะคะ แล้วเลือกคำว่าช่องของคุณค่ะ เราก็จะมาเจออันนี้เรียกว่าหน้าบ้าน YouTube นะคะ วิธีการจัดวางหน้าบ้านแบบนี้ เราเรียกว่าการปรับแต่งช่องค่ะ ซึ่งเราจะต้องไปทำในเว็บไซต์เบราว์เซอร์สตูดิโอนะคะ ตรงนั้นขอเรียกว่าสตูดิโอ ซึ่งเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าหน้าบ้าน YouTube ค่ะ ซึ่งหน้าบ้าน YouTube ตอนนี้เราสามารถใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพขึ้นได้เยอะมากค่ะ ให้ดูที่คำว่าการจัดการวิดีโอนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็น หมวดหมู่ของวิดีโออยู่ด้านบนค่ะ หน้าแรกเรียกว่าการจัดเรียงตามคลิกเข้าไปนะคะ เราจะเรียงแบบไหน เรียงแบบมีคนดูมากสุด เรียงแบบใหม่ล่าสุด สำหรับตัววันเองใช้เรียงแบบใหม่ล่าสุดนะคะ เราจะเห็นคลิปที่เราอัปโหลดล่าสุดขึ้นมาอยู่ด้านบนเสมอค่ะ ตัวที่2นะคะวิดีโอ ก็คือคลิปที่เราตัดต่อเป็นแนวนอน ทุกคลิปนะคะ จะเรียกว่าวิดีโอค่ะ ตัวที่ 3 วิดีโอสั้นหรือ short clip คลิปที่เราอัปโหลดหรือถ่ายเป็นแนวตั้งของโทรศัพท์มือถือขนาด 9:16 ทุกคลิปที่ยาวไม่เกิน 1 นาที จะมีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นมาที่หน้าคลิปแบบนี้ และเรียกว่า short clip ค่ะ ตัวต่อไปคือสด หรือสตรีมมิ่งนะคะ สตรีมมิ่งหรือคลิปไลฟ์สดค่ะ ก็จะถูกจัดอยู่ตรงนี้นะคะ มีการจัดเรียงเอาไว้อย่างชัดเจน ในหน้าการจัดการวิดีโอนะคะ เราสามารถแก้ไขปรับปรุงคลิปได้ โดยการคลิกเข้าไปที่จุด 3 จุด ด้านหลังคลิปค่ะ เราจะเห็นเมนูคำสั่งว่า บันทึกไปยัง playlist ในกรณีที่เราไม่เคยเอาคลิปนั้นจัดเป็น playlist เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูเลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ คลิปนี้นะคะยังไม่ถูกจัด playlist วันก็จะกดบวก playlist ใหม่ด้านบนค่ะ ตั้งชื่อว่าของขวัญปีใหม่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดเป็นสาธารณะค่ะ เดี๋ยวนะคะ หายไปค่ะ เอาใหม่นะคะ กดคำว่า playlist ค่ะ พิมพ์คำว่าของขวัญปีใหม่ค่ะ การจัด playlist ก็คือการจัดหมวดหมู่เหมือนกับคลิปของเราเป็นห้องสมุดค่ะ เราจัดเรียงคลิปเอาไว้เป็นหมวดหมู่ ผู้ชมก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าสร้างค่ะ คลิปนี้ของเราจะไปอยู่ที่ของขวัญปีใหม่นะคะ แล้วมีอีกหลายคลิปที่เราไม่ได้จัดหมวดหมู่ กดเข้าไปค่ะ ที่จุด 3 จุด เลือกบันทึกไปยัง playlist แล้วเราเลือกของขวัญปีใหม่นะคะ คลิปไหนที่เป็นของขวัญปีใหม่ เราก็กดเลือกเป็นของขวัญปีใหม่ คือจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของคลิปนะคะ เผื่อคนดูเข้ามาดู เขาก็จะได้ดูเป็นคลิป เป็นเรื่องราวนะคะ เป็นหมวดหมู่ค่ะ หมดแล้วนะคะ น่าจะหมดแล้วค่ะ หมวดหมู่ของขวัญปีใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือการจัดหมวดหมู่นะคะ และการใช้งาน การแก้ไขวิดีโอ ตัวที่2คือแชร์วิดีโอ คำว่าแชร์วิดีโอถ้าเป็นมือถือนะคะ เราสามารถ แชร์คลิปของเราขึ้นไปที่หน้าฟีด หน้าโพสต์สำหรับคนที่มียอดคนกดติดตาม 500 คนขึ้นไป เราสามารถใช้โพสต์ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต ตอนนี้เราอยู่ในรายการไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวไปที่วิดีโอก็ได้ค่ะ เลือกวิดีโอที่เราอยาก โพสต์ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเลือกก่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกคลิปเก่าที่เราต้องการดันให้ผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเลือกคลิปนี้นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าแชร์ค่ะ กดจุด3จุดด้านหลังคลิป แล้วกดคำว่าแชร์ กดคำว่าสร้างโพสต์ ตรงนี้จะมีว่าสร้างโพสต์ก็คือโพสต์ขึ้นไปในหน้าโพสต์ชุมชนของช่องเราเอง กับ Copy Link Copy Link ก็คือมีตัวลิงก์ให้เรากด Copy ตอนนี้นะคะ เมื่อเราเลือกคัดลอก Copy Link ไปแล้ว ตัวลิงก์จะอยู่ในนิ้วของเรา เราจะเอาไปโพสต์ใน Facebook จะเอาไปโพสต์ใน LINE กลุ่ม หรือจะเอาไปส่งข้อความใน Inbox ก็ได้นะคะ ก็ไปกดวางในแพลตฟอร์มที่เราต้องการค่ะ แต่ตอนนี้วันจะทำเป็นโพสต์ให้ดูนะคะ กดแชร์วิดีโอค่ะ แล้วกดคำว่าสร้างโพสต์ ก็จะเข้ามาหน้าชุมชนเลย สำหรับคนที่มียอดคนกดติดตามไม่ถึง 500 คน เราก็ยังใช้หน้าโพสต์ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะบอกว่า คลิปนี้นะคะ เก็บเห็ดดำ ที่สวีเดน สวย ฟิน ปีนี้ เห็ดเยอะมาก เสร็จแล้วนะคะ ก็กดคำว่าโพสต์ค่ะ การโพสต์จะเป็นการโปรโมทคลิปอีกครั้งหนึ่ง เราจะใช้ในกรณีที่เราอยากดันคลิปเก่า เราเปลี่ยนปกคลิปเก่า แล้วเราอยากดันให้ผู้ชมเห็นอีกครั้ง เราแก้ชื่อคลิป แล้วเราอยากดันให้คลิปนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เราก็กดคำว่าโพสต์นะคะ ตัวต่อไปคำว่าแก้ไข กดเข้าไปดูตรงคำว่าแก้ไข เราสามารถเปลี่ยนหน้าปกนะคะ จากรูปด้านบนตรงกรอบรูปแบบนี้นะคะ เลือกรูปที่ YouTube แคปให้ หรือเลือกตรงคำว่าเปลี่ยน ถ้าเราไปจัดเตรียมคลิป หน้าปก เอาไปจัดเตรียมรูปภาพหน้าปกเอาไว้แล้วนะคะ ก็กดเลือกค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ชื่อคลิปเราสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ตลอดเวลาคำอธิบายใต้คลิปเราสามารถกดเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วก็ playlist เราสามารถใส่เพิ่มได้ตลอดเวลานะคะ เสร็จแล้วก็ออกไปค่ะ กดที่จุด 3 จุดตัวเดิม แก้ไขการตั้งค่าชั้นสูงในสตูดิโอนะคะ หน้าช่อง YouTube สามารถลิงก์ไปใน YT Studio ได้ เรากดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยอัปโหลด YT Studio ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ให้เราอัปโหลดนะคะ
นอกจากแอป YouTube บนมือถือที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนทราบก็คือ บนหน้าช่อง YouTube ของเราสามารถลิงก์ไปที่ YT Studio หรือที่เราเรียกว่าการตั้งค่าหลังบ้าน ถ้าเราเปิดผ่านอุปกรณ์มือถือ YT Studio จะมีหน้าตาแบบนี้ และเราสามารถเปิดเข้าไปจากหน้าช่อง YouTube ของเราในอุปกรณ์เคลื่อนที่และมือถือได้เลยค่ะ เพียงแต่ YT Studio จะมีการเกิดลักษณะแพลตฟอร์มการเปิดอยู่ 2 ที่ด้วยกันนะคะ คือ 1 เราสามารถเปิดได้ในอุปกรณ์เคลื่อนที่มือถือแท็บเล็ตและ iPad ต่างๆ ค่ะ 2 เราสามารถเข้าจัดการหลังบ้านได้ด้วย www.studio.youtube.com นั่นก็คือการเข้าเว็บไซต์ YouTube เราสามารถจัดการหลังบ้านได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวนะคะว่า YT ใช้ทำอะไรได้บ้าง บนแอปพลิเคชันในมือถือ และ studio.youtube.com หรือ YT Browser เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เรียกชื่อให้ถูกนะคะ ที่อยู่บนมือถือเราเรียกว่าแอป YT ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือเราสามารถเปิดเบราว์เซอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะคะ เราเรียกว่าเว็บไซต์ YouTube และ Studio YouTube ค่ะ
เมื่อเรากดเข้ามานะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยอัปโหลด YT Studio ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ให้เราอัปโหลดนะคะ แต่สำหรับคนที่อัปโหลดแล้วให้เรากดเข้าไปตรงคำว่า Open หรือเปิดได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ ระบบก็จะลิงก์มาที่ YT Studio ซึ่งจะเห็นได้ในมือถือเท่านั้น ขออภัยนะคะ ตอนนี้เครื่องของวันจะลิงก์ไปที่ เบราว์เซอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราการใช้ YT Studio ใช้ได้ 2 ที่เหมือนที่เกริ่นเอาไว้ต้นคลิปนะคะ จะพาทุกท่านไปที่แอป YT เราเรียกว่าแอป YT บนมือถือนะคะ หรือคนทำช่อง YouTube จะเรียกว่าหลังบ้านบนมือถือ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าช่องของเราแบบนี้นะคะ เราสามารถลิงก์ไปที่ YT Studio ได้ โดยการเลือก YouTube Studio ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างสุดที่เป็นสัญลักษณ์สีแดง ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ แล้วมันจะลิงก์มาตรงที่ Studio ในมือถือแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าแอป YT ทุกคนที่เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านจะต้องรู้จักแอป YT หรือหลังบ้าน YouTube บนมือถือนั่นเองค่ะ ในแอป YT เราจะเห็นอะไรบ้าง หน้าแรกที่เราเปิดเข้ามานะคะ เราจะเห็นข้อมูลวิเคราะห์ของช่อง ก็คือจำนวนการดู จำนวนชั่วโมง ยอดเงิน ยอดผู้ติดตาม และกราฟของช่อง ที่ทุกคนเห็นเป็นสีเทาหัวทิ่มอยู่ที่หน้าจอช่องมาดามบ้านนาสวีเดน นี่คือกราฟและความหมายของสถิติ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าช่องขาลงนะคะ สีของลูกศรแต่ละสีจะมีความหมายที่เราจำเป็นจะต้องรู้ ซึ่งใครอยากรู้เรื่องสีของลูกศรให้ดูท้ายคลิปนี้นะคะ จะวางไว้ด้านหลังคลิปของ End Screen หรือดูจากคลิปที่ขึ้นหน้าปกตอนนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะใน YT Studio เราจะเห็นอะไรบ้าง เราสามารถแก้ไขปรับปรุงคลิปที่เราอัปโหลดไปแล้วนะคะ และเราสามารถดูสถิติการเข้าร่วมโปรแกรม Partner หรือการเปิดสร้างรายได้จากสัญลักษณ์ตัว S ด้านล่างนะคะ สร้างรายได้ ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเข้าร่วมโปรแกรมแล้วจะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนช่องไหนที่เป็นช่องใหม่นะคะ เราจะเห็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่องนี้นะคะ วันเปิดเอาไว้สำรองสำหรับสอนเท่านั้นนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปตรงคำว่าสร้างรายได้ เราจะเห็นว่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับช่องเราสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และยังไม่เปิดสร้างรายได้ จะมีวิธีการเข้าร่วมโปรแกรม Partner จะมีแถบสีน้ำเงินวิ่งแบบนี้จำนวนผู้ติดตาม 1,000 คน และจำนวนในการรับชม 4,000 ชั่วโมง เมื่อถึงเมื่อไหร่เราก็สามารถเข้าร่วมโปรแกรม Partner นั่นคือเราเริ่มได้รับรายได้จากการลงคลิป แต่ตราบใดก็ตามที่ช่องของเรายังไม่ถึง 1,000 Subscribe และ 4,000 ชั่วโมง เราก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆ และยังไม่มีรายได้เข้านะคะ การเข้าร่วมโปรแกรม Partner ตรงนี้จะต้องใช้ระยะเวลา 365 วัน คือภายใน 365 วันจะถึงเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อนั้นเราก็เปิดสร้างรายได้ได้ทันทีค่ะ และบน YT Studio ยังมีส่วนต่างๆอื่นๆ ให้เราเรียนรู้นะคะ ดูจากเมนูคำสั่งด้านล่าง หน้าแดชบอร์ด เนื้อหา Analytics ความคิดเห็น หน้าแดชบอร์ดก็คือหน้าแรกที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ขอสลับหน้าช่อง แบบนี้นะคะ เราจะเห็นสถิติ เราจะเห็นเนื้อหาคลิปที่เผยแพร่ล่าสุดนะคะ เราจะเห็นข้อมูลและคอมเมนต์ เราสามารถกดเข้าไปตอบคอมเมนต์ สามารถกดเข้าไปแก้ไขคลิป ได้เหมือนกับหน้าช่องของเราได้เลยนะคะ ถ้าเรากดหน้าเนื้อหา ก็จะมีการเรียงเมนูด้านบนให้เราเห็นวิดีโอ วิดีโอสั้น สด และเพลย์ลิสต์ เราจะเห็นจุด 3 จุดด้านหลังของคลิป ซึ่งเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้เช่นเดียวกันค่ะ เรากดเข้าไปที่คำว่าแก้ไขวิดีโอดูนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าการเปิดสร้างรายได้ ให้เราคลิกไปที่การเปิดสร้างรายได้สำหรับคนที่ใช้ YT Studio บนมือถือและเปิดสร้างรายได้แล้ว เราจำเป็นจะต้องมากดคำว่าเปิดรายได้จะได้เข้า ถ้าเราไม่มากดคำว่าเปิด เราอัปโหลดวิดีโอเฉยๆ คลิปของเราไม่เปิดสร้างรายได้ เราก็ไม่ได้รายได้นะคะ ตรงนี้คือมือใหม่หัดทำ YouTube ต้องเตรียมตัวสำหรับการเปิดสร้างรายได้ค่ะ และสัญลักษณ์การเปิดสร้างรายได้ตรงนี้ จะเห็นก็ต่อเมื่อเราเข้าร่วมโปรแกรม Partner หรือผ่านการสร้างรายได้แล้วนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่ง option หรือฟังก์ชันที่ใช้งานในช่อง YouTube ที่เราต้องรู้จักนะคะ ก็คือหลังบ้านสตูดิโอหรือเว็บไซต์หรือเบราว์เซอร์หลังบ้าน YouTube เราเรียกว่าหลังบ้านสตูดิโอค่ะ ซึ่งเราจะเปิดช่อง YouTube ผ่านเบราว์เซอร์นะคะของอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็คือ iPhone นะคะ จะใช้การเปิดผ่าน Safari หรือ Google Chrome ค่ะ ที่เห็นอยู่สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือ Safari นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ขั้นตอนการแรกขั้นตอนแรกในการเข้าหลังบ้านสตูดิโอค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะคะ
ให้ไปเริ่มต้นที่หน้า Google แบบนี้ค่ะ เราเข้ามาที่หน้า google.com นะคะ หรือหน้าแรกของการค้นหาค่ะ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า YouTube Studio ค่ะ พิมพ์ไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นตัวเลือกมาให้ด้านล่างเลยค่ะว่า YouTube Studio แบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้ามาที่ YouTube Studio แล้วเราจะเห็นคำว่า YouTube Studio สีม่วงขึ้นมาด้านบนค่ะ ให้เรากดค้างที่คำว่า YouTube Studio กดนิ้วค้างลงไปเลยนะคะ จะมีแถบขึ้นมาว่าดาวน์โหลดแอป อันนั้นก็คือแอป YT แต่ที่เราจะจำเป็นจะต้องใช้ตรงนี้ก็คือ Studio นะคะ ให้เราเลือกคำว่าเปิดจากเมนูด้านล่างนะคะ กดเข้าไปค่ะ จะเป็นหน้านี้นะคะ แล้วกดคำว่าใช้ Studio ต่อค่ะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะลิงก์มาหน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้คือ studio.youtube.com หรือเรียกที่เราเรียกว่าหลังบ้าน Studio จะมีหน้าที่และฟังก์ชันให้เราใช้ในการทำช่อง YouTube แล้วก็จำเป็นมากๆ เพราะเมื่อเราเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะคะ ให้เรากดไปที่สัญลักษณ์ตัว S ตรงเมนูด้านซ้ายมือค่ะ เราก็จะเห็นต้นไม้นะคะสำหรับคนที่ทำช่องใหม่ๆ เดี๋ยวขอสลับบัญชีให้เห็นชัดๆนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์เป็นรูปต้นไม้แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าต้นไม้ แล้วก็จะมีสถิติผู้ติดตาม แล้วก็เวลาในการรับชมแจ้งให้เราทราบ และก็ให้เราติ๊กด้านล่างนะคะ ให้เปิดเป็นเราจะส่งอีเมลแจ้งเตือนให้ทราบเมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม นั่นก็คือเมื่อเราเปิดสร้างรายได้ เราต้องเข้ามาที่ studio.youtube.com หรือที่เราเรียกว่าหลังบ้าน Studio นะคะ และตรงนี้จะมีการจัดการอีกเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของช่อง YouTube ของเรา เรียนรู้เรื่องสถิติ เพื่อเอาไปพัฒนาช่องของเรา ซึ่งในขั้นตอนต่อไปก็จะพาทุกท่านมารู้จักทีละฟังก์ชันและการใช้งานทีละตัวนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือ 3 ฟังก์ชันที่เราต้องรู้จักค่ะ ช่องหน้าบ้าน YouTube ผ่านแอป YouTube หลังบ้าน YT Studio ผ่านแอป YT และหลังบ้าน Studio ผ่านเบราว์เซอร์ studio.youtube.com 3 พื้นที่ที่เราต้องใช้งานและจำเป็นมากๆสำหรับคนที่จะเปิดช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ในอนาคต ถ้าคิดว่าพร้อมแล้ว เรารู้จักทั้ง 3 ฟังก์ชันแล้ว นั่นหมายความว่าเราจะเริ่มสร้างช่อง YouTube ได้แล้วค่ะ
และนี่คือฟังก์ชัน option การใช้งานของ YouTube ที่อยากจะแนะนำให้มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านทราบนะคะ เราจำเป็นต้องรู้หน้าบ้าน หลังบ้าน แอป YT และ studio.youtube.com เพื่อใช้งาน และการใช้ประโยชน์จากการตั้งค่าช่องและการตั้งค่าคลิป ให้มีประโยชน์ที่สุดสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่าน หากมีปัญหาอยากรู้เรื่องอะไรในการทำช่อง YouTube ตามกฎ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ทุกคลิปนะคะ หากสนใจบทเรียนสอนออนไลน์เรียนรู้ด้วยตัวเอง โปรดดูท้ายคลิปนี้ชื่อ playlist สอนออนไลน์ 27 บทเรียนเรียนตามและทำตามได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องปรึกษาใครเรียนรู้ด้วยตัวเอง ลงมือด้วยตัวเองได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ